มันไม่ได้ออกนี่หมดเลยมันออกแค่ตรงนี้เอง
สวัสดีครับวันนี้ Sandto จะพาน้องๆมาถอด ขาเกียร์นะผมของเชฟโรเล็ท ออฟตร้าเกียร์ธรรมดานะ
เดี๋ยวมันจะใส่ไม่ถูกนะถ่ายรูปไม่รู้ด้วยนะถ่ายไม่มองดูรู้เรื่องนะ
ไม่ได้ออกนี่นะ
ประกอบอย่างนั้นแหละ
ตัวนี้
ถอดยาก
ชิ้นเดียวกันนะเราต้องถอดตรงนี้ นี่เราถอดสลักตัวนี้เราถอดสลักนะ นี่สลักเป็นแบบนี้ ไอตัวล็อกมันมีตัวล็อกหรือเปล่านะเขา ไม่เห็นเขาล็อกให้เลย ก็นี่ไง เนี่ยมันจะมีตัวล็อกอยู่นะ ตัวนี้ไม่มีมีแค่ตัวนี้ดันขึ้นมา
มันไม่หลุดว่ะ
มันอยู่ท่านี้ไงมันก็เลยไม่หลุด ส่วนตัวนี้น่าจะ ถอดตรงนี้นะ ตัวนี้เราถอดตรงนี้นะ ดึงแบบนี้ ง้างออก
มันจะใส่ได้ไหมตอนใส่ในรถอะ
ง้างออกแล้วก็
ติดอะไรไหม
ง้างออกแล้วก็ดึงออกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จะลองถอดดู ลองถอดดิ ตอนนั้นเคยให้เขาเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนยังไงวะ อ๋อนี่ง้างแล้วก็โยก ง้างแล้วก็โยกขึ้น ไม่เห็นมันขึ้นเลย อันนี้น่าจะเป็นสลักนะ อ๋อง้างมาทางนี้ เห็นไหมแล้วก็ดึงออกแบบนี้ แล้วเราใส่ก็ กดลงแล้วก็หมุนอ๋อเข้าใจแล้ว เวลาใส่กดลงแล้วก็หมุนมาทางนี้นะครับผม เวลาก็สไลด์มาทางนี้แล้วก็ดึงออกแบบนี้ นี่ก็ ดึงออกมาแบบนี้ เห็นนะ เห็นนะ ส่วนตัวนี้ก็ดันออกแบบนี้ เฮ้ยหัดโฟกัสบ้างดี แบบนี้แล้วก็ดึงออกแบบนี้ แบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นเซนเซอร์ ขันน็อต เบอร์ 10นะแล้วก็น่าจะโยกออกได้เลย ถ้าเราไม่ขันน็อตแล้วก็หมุนตรงนี้ออกได้ไหม พอหมุนตรงนี้ออกได้ แล้วก็หมุนได้เลย ดูสิจะเป็นยังไง อันนี้เป็นเฟืองปั่นตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะผม ใส่ขึ้นไป หมุนหาล็อกก่อน โอเค วิธีใส่ก็ ยัดเข้าล็อกนะครับผมแล้วก็ล็อกประมาณนี้ครับผม